กลับมาแล้วเราพร้อมดีดีโดโดแล้วก็ป๊อปปี้นะคะ แล้ววันนี้เราก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษนั่นก็คือพี่ปีเตอร์
สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ
พี่ปีเตอร์จากจากช่องอะไรนะคะ
อ๋อ จากช่องปีเตอร์วันนี้ไปดื่มไหมนะครับ
โอ้ยยินดีที่ได้รู้จักนะคะพี่ปีเตอร์
<laughs> เอายังเปิดยัง
วันนี้เพื่อนไหนอยู่ไหนอะ
เอาเดี๋ยวไม่เปิดคลิปก่อนเหรอ
เอา
เดี๋ยว <laughs> เออเปิดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกตกตกอย่าเพิ่ง
ให้เปิดเลยเหรอ โอเคโอเค
อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี
มึงอยู่ข้างนอกมึงตายนะตายเกิดไกลแล้วมึง
เอาเหรอ เอา
เออ
แล้วมึงจะมาผลักกูทำไมอ่ะ
ใครนั่นโดนตัวอื่นเปล่า
เอาเหรอ อ๋อ คือมึงอยู่นู่น แล้วไอ้หมูนี่ใครอ่ะ
มันเป็น <laughs> มันเป็น monster
เอาเหรออ๋อ
ไปเข้าบ้านเข้าบ้านก่อนมันมืดแล้วเดี๋ยวค่อยมาตอนเช้า
เข้าบ้านเข้าบ้าน อ่ะ
มามา
อ่ะ เข้าบ้านแล้ว ปั๊บ
นอน
นอน
คลิกขวาคลิกขวาที่เตียง
คลิกขวาที่เตียง
ใช่แล้วกดนอน
มันเป็นภาษาญี่ปุ่นอะ
ได้ไหม โอเค
อ๋อ
ลุกขึ้นสองคน
โอเค ปึ๊บ พอนอนแล้วคือมันได้อะไร
ก็ผ่านไปอีกหนึ่งวันไงพวกมอนมันก็จะหลับ
อ๋อ
ใช่อ่ะ
แล้วไงต่อทีนี้ <laughs> อ่ะ
มาเดี๋ยวเปิดคลิปก่อน
เปิดคลิป อ่ะ ไป กูกดไว้ตั้งนานแล้วคลิปอะ <laughs> อ่ะ
เอามา สามสี่สวัสดีค่ะกลับมาแล้วกลับมาพร้อมดีดีโดโดแล้วก็ป๊อปปี้ของเรานะคะแล้ววันนี้เราก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษที่มาเล่นด้วยกันกับเรานะคะนั่นก็คือน้องปีเตอร์
สวัสดีครับ ผมเตอร์ครับ อ่า วันนี้เดี๋ยวขอฝากตัวกับลูกพี่หน่อยนะครับ วันนี้เป็น เป็นครั้งแรกที่ผมจะเล่นเกมนี้นะครับ
น้องปีเตอร์จากช่องอะไรคะ
จากช่องเอ่อปีเตอร์วันนี้ไปดื่มไหมนะครับ อ่า เดี๋ยวลองไป search กันเอาเองนะครับ เผื่อมีแบบเด็กๆดูอยู่อย่างนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวขอสงวนคำนั้นไว้ก็ประมาณว่าปีเตอร์วันนี้ตืดตืดตืดไหมนะครับ อ่า ชื่อช่อง
ก็ขึ้นขึ้นช่องให้หน่อยนะคะตรงนี้ติ
อ่า โอเค ได้ได้ได้
อ่าวันนี้เราจะพาน้องปีเตอร์ไปปราบบอสมังกรเอ่อมังกรลาวานะคะ
อ๋ออ่ะ
ก่อนอื่นเราก็ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ถามหน่อย ทำไมลูกพี่ถือดาบ ทำไมผมถือขวาน
ก็นายเพิ่งเกิดไงเอาไปเอานี่
อ๋อ อ่า โอเค โอเค
ดาบอยู่นี่ดาบดาบอยู่ในตู้
กดอะไร
กดคลิกขวาที่ตู้
คลิกขวาที่ตู้ เอาอ๋อ อันนี้มันเป็นตู้หลอม
ได้เหยียบ
อ๋อ ตู้นี้
นี่ตัวนี้
อ๋อ
ได้
อ๋อ นี่ดาบ
เห็นดาบป่ะเอาดาบเรืองแสง
ก็คือ เอาดาบเรืองแสง
ใช่แล้วอุ้ย
อ่า เอ้า แต่มัน แต่มันออกมา มัน มันไม่เรืองแสงอะ อ๋อ เรืองแล้วเรืองแล้วเรืองแล้ว
ไหนเอา
ได้แล้ว อ่ะ
อ่าโอเคแล้วก็มันจะมีมันจะมีเสื้อผ้าอยู่ในเนี้ย
เสื้อผ้า
ในใช่ที่เป็นเพชรเพชรอะเสื้อผ้าเพชร
เป็นเพชรเพชร เสื้อผ้าเพชร
ตู้อาวุธอยู่ตู้อาวุธ
อ๋ออ๋อ อยู่ตู้อาวุธเสื้อผ้าเพชร
ใช่แล้ว
อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้ว อันนี้คือของใครเนี่ย
คาบไว้ให้ให้น้องให้น้องที่มาช่วยปราบมังกร
อ๋อ โอเค ท่านขอยืมก่อน ปึ๊บ ใส่ไงทีนี้
ใช่ก็กดตัว B
กด B
กดตัว B แล้วก็ลากลากไปใส่ตรงช่องตรงช่องเสื้อผ้าเราอะ
อ๋อ เท่ว่ะ มาแล้ว มาแล้ว มาว่ะ อันนี้มันคือส่วนไหน
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่กางเกงก่อน อ่ะ โอเค และ และดาบอ่ะ ใส่ไง
ก็ถือเฉยๆเลื่อนเลื่อนไปตรงช่องถือดาบอะ
เลื่อนไปตรงช่องถือดาบ
กดกดดาบเห็นไหมดาบจะมีเลขหนึ่งสองสามสี่อ่า
อ๋อนี่ได้แล้ว ได้แล้ว โอเคไป
โอ้ยเก่งจังเลย ไอ้ป่ามอสลาวาเนี่ยเราจะต้องเอาเอาไอ้ไข่ไอ้ไข่เนี่ยเราแอบเก็บมาตั้งแต่ตอนปราบจับปราบมังกรเราต้องเอามันไปตั้งไว้ที่อีกดาวหนึ่ง
อ่า โอเค
เดี๋ยวเราเอามันไปด้วยแต่ว่าเรายังปราบไม่ได้เราต้องคราฟแต่ลาวาก่อน
ต้องคราฟแอลาวา
แต่ลาวา
คืออะไรโคตรงงเลย <laughs> บอกตรง
นี่ไงแต่ลาวาก็คือตัวตัวที่จะเอาไปปลุกมังกรเรายังไม่มีเออผนึกชีวิตกับผนึกหินต้องไปเก็บก้อนหินแสงที่อีกดาวหนึ่งก่อนใช่
อ่า อ่างงตึบยิ่งพูดยิ่งงงก็คือเอาง่ายเกมนี้ก็คือประมาณ feel แบบเรา craft ของไปตีตีมอนใช่ไหมแล้วก็มีมีมีนอนมีเลือดคือแบบเหมือนเราใช้ชีวิตอย่างนี้ป่ะ
ใช่
ใช่ไหมอ๋อโอเคไปน้ำเลยลูกพี่
เดี๋ยวจะพาตอนนี้มีกี่ชีวิต
มีกี่ชีวิตดูตรงไหนวะ
ดาว <laughs> ดาวมีกี่ดาวตอนนี้ศูนย์ใช่ไหม
เออศูนย์ดาวศูนย์ดาว
ศูนย์ดาวก็ต้องไปเก็บชีวิตกับพวก monster ก่อนไปฆ่ามัน
อ่า ต้องไปเก็บชีวิตกับพวก monster ไปลุย
ไปเลยไปฆ่า
ไหนอะ
นี่ไง
นี่เหรอ
ใช่ฆ่ามัน
อ๋อ
ฆ่าอีกไปหาไปหาฆ่าอีกนั่นไงมันมาแล้วฆ่ามัน
อุ้ยอันนี้คือตีทีเดียวตายแหละ โคตรโหด
ดาบเทพ
ว้า <laughs> ไปลุยลุยลุยแล้วมันมีแบบพวกแบบเอ่อเลเวลไหม
ไป ไม่มีมันก็แบบเก็บดาวอ่ะดาวนี่แหละเอามาเนี่ยฆ่ามัน
อ๋อ อ๋ออุ๊ยอืม อึบ
โอเค
โอเค
อ่ะตอนนี้เราก็ทำเอ้ยไม่ใช่ อ่ะตอนนี้เราก็พาน้องปีเตอร์ไปเก็บชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะต่อไปเราจะไปเก็บผงหินแสงที่ดาวฟาร์มัสกัน
อ่า
เดี๋ยวเราเข้าเข้ามานอนก่อนเก็บแรงก่อน
ดาวฟาร์มัสมันแปลว่าอะไรครับ
ดาวแห่งเปลวไฟปะ
<laughs> ไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวนอนก่อนนอนก่อนแม่เสียงเกมน่ารักมากเลยแดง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 อ่ะ
น่ารักมากอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเก็บผงหินแสงกันทุกคนอ้าวเข้าไปเข้าไปในอวกาศ
กดอะไรอ่าเข้าแล้วเลือกสถานที่เหรอ
ฟาร์มัสใช่กดฟาร์มัส
อ่าฟาร์มัสอ่าโอเค ออกเดินทาง
เอ้ยเดี๋ยว
เอ้า
เอาสว่านไปยัง
สว่านมีแล้วมีแล้วมีแล้ว
สว่านพี่โอเคไปเลยลุย
อ่าฟาร์มัสปุ๊บออกเดินทางกดอันไหนอ่ะมันมีสองสถานีอ่ะ
ชื่อฟาร์มัสไงเฮ้ยเดี๋ยว
มันชื่อเหมือนกันอ่ะมันเขียนสี่กับแปดอ่ะ
ก็ฟาร์มัสไงคะมันขึ้นอะไรบ้าง
มันเขียนว่าฟาร์มัสสี่สถานีฟาร์มัสแปดสถานีเอาอันไหน
เอออันไหนก็ได้
อ่ะ
สี่ก็ได้อะ
สี่ปุ๊บ
สี่สี่บายบาย
ไม่บายใคร
บาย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 ปีเตอร์ไง
ไปฟืบอ่าดาวฟาร์มัส
โอเคเดี๋ยวตามไป
โอเคอันนี้คือคืองง
มีตัวอะไรไหมมี monster ไหม
มี monster ไหมอ๋อมีมีนี่ไงไอที่เป็นหัวกะโหลกใช่ปะ
ใช่ฆ่ามันเลย
ข้ามไปเลยฟึบ
ใช่แล้วไหนอะอยู่ไหนอะปีเตอร์
นี่ไง ฝั่งนี้ไงเอ้าฝั่งนี้ไง
ปีเตอร์หาย
ฮัลโหลฝั่งนี้ นี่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 มามามานี่ไงนี่ไง
มามามา ใช่แล้วฆ่ามันฆ่ามัน
ไอกระดูกสี่เหลี่ยมหุ้ยกระโดดหลบปุ๊บ โอ้คือตีทีเดียวตาย
ตายปะ
ตายทีเดียวตายเลย
โอ้โอเคเก็บไอ้นั้นมาด้วยเก็บไอ้กลมๆที่ที่มันที่มัน
อ่ะ เก็บแล้ว
drop อะใช่แล้วแล้วก็ไปต่อเลย
ไปต่อเลย <laughs>
เก็บมา
อุ้ยทำไมของลูกพี่ตีแรงจัง
ไม่ใส่รูนไงดาบใส่รูนมันมีรูนให้ใส่
อ๋อ ดาบใส่รูนฟึบ
แบบว่า <laughs> ตามไปตามไปเก็บไอ้ลูกนั้นไม่ทันอ่ะ
อ๋อ ก็คือมันปลิวไปไกลเกินใช่ปะ
ใช่
ก็คือเราต้องฆ่าตัวนี้ให้หมดเหรอ
ไม่เราต้องเก็บไอ้ลูกกลมๆอ่ะมันเรียกอะไรอ่ะหินแสงปะเดี๋ยวดูก่อนมันเรียกอะไร
อ๋อ คือต้องเก็บให้ได้เยอะที่สุด
เชื้อไฟใช่เพราะว่าเราใช้เราใช้สร้างแต่ละวา
อ๋อ
เปล่าวะหรือว่าเราต้องเก็บไอ้นี่วะเอาค่ามันเดี๋ยวเราเก็บอันนี้
เอา อุ้ย ล็อกหลบ โอ้โห รู้สึกว่าดาบลูกพี่นี่ลำบากมากเลยนะ คือตีทีแล้วมันกระเด็นอะกระเด็นเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ต้องเดินตามไปอะ
ใช่ใช่ใช่ดาบแรงใส่รูนกระเด็น
รู้สึกว่ามันจะหมดแมปแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ยังหมดอะไรเร็วจัง
ไหนตัวไหน อ๋อตัวนู้น อืม คือไอตัวหัวกะโหลกนี้มันมีชื่อไหม
ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้
อีล็อกหลบฟ้าบอุ้ย โดนไปดิ โดนไปดิ
<laughs> ทำไมตัวเองติดไฟอ่ะ
ก็โดนไอ้ธนูยิงหรือเปล่า
อ๋อเออใช่ใช่
เฮ้ย นี่ไงมีกินไก่ด้วย
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าใช่แล้วถ้ากินไก่ดิบมันจะปวดท้องนะ
กินกดอะไรคลิกขวา อ๋อ อ๋อ นี่ไง จอบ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  มันเพิ่มเลือดไหมวะเนี่ย อ๋อ นี่เพิ่มแล้วเพิ่มแล้ว
เพิ่มพลัง มีคนตื่นเต้น
งงไง ไม่เคยเล่นครั้งแรกในชีวิต เอาเอา อันนี้คือเจาะหาของเหรอ ถ้าเป็นตรงลาวา
ใช่เก็บเก็บไปด้วยก็ได้เอ้ยระวังตกนะระวังตกไปข้างล่าง
อ๋อ
ขึ้นยากเราจะแค่มาเก็บของเฉย
อืม อุ้ย เฮ้ย ไอ้กะโหลก
ๆปามัน
แป๊บหนึ่ง อุ้ย มันตีแรงมากเลยว่ะ นี่ล่ะ กระเด็นไปดิ ก็คือถ้าสมมติเรากดเวลาตีกดคลิกค้างนี่มันคืออะไร มัน มันมีหลอดขึ้นอะ
ไม่รู้
อ่ะไปต่อ เดี๋ยวตีต่อกัน เฮ้ย ล็อกหลบฟับ อุ้ย แม่นจังวะ อุ้ยมันลง
เฮ้ยทำไมมันขึ้นรูปดาบ
มันลงไปตายข้างล่าง
เอ้าไปไหนแล้วอ่ะปีเตอร์
อยู่นี่ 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 อยู่นี่ลูกพี่
อ๋อ
จัดการมันอยู่ อุ้ย ล็อกหลบ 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 อุ้ย ตีทีกระเด็นไปคนละโลกเลย
ใช่ดาบแรงมากเราจะไปคราฟแต่ลาวาก่อน
แต่ลาวา
ใช่เอากลับบ้านก่อนให้กลับก่อน
ให้กลับก่อน คลิกขวา ออกจากใช่ไหม
เลือกอันแรก
เลือกสถานที่
ดาวมิลาดอะไรอะ
อ๋อ โอเค ไป กลับบ้าน
เสียกี่ดาว
เหลือหกดาว
ทำไมได้น้อยจัง
โอเค มาแล้ว กลับบ้านแล้ว
โอเคเดี๋ยวตามไป
เสียงน้ำตกดังมาก ลงไปว่ายน้ำเล่นกับปลา อุ้ย
เลี้ยงปลาอะเลี้ยงปลาแต่ไม่รู้ปลากินอะไร
อ๋อมันเป็นฝนตก เอาละไอ้และไอ้เด็กหนุ่มคนนี้ใครเนี่ย
จริงเหรอ
ฟันได้ไหมเนี่ยเอ้า
พ่อค้า
ฟันไปแล้วอะ <laughs>
พ่อค้าตายเลยเหรอ
ไม่ตายเหลือหก
ต่อไปพรุ่งนี้เช้าเราต้องไปเก็บต้นหญ้าเอ้ยต้นข้าว
ตามล่าหาพ่อค้าก่อนพ่อค้าตกน้ำวะ
เดี๋ยวทำน้อง
<laughs> มาดูดิ
แล้วตอนนี้เราก็ได้เชื้อเพลิงมาครบแล้วนะคะสิบห้าอัน เดี๋ยวเราจะไปครับแต่ลาวากันนะทุกคนอุ้ยเราต้องมีข้าวสาลีอ่ะหนึ่งมัด
ไอแพนด้ามันหิวกอไผ่หรือเปล่า
ใช่ <laughs> เราต้องมีข้าวสาลีสามมัดข้าวสาลี ข้าวสาลีโหใช้ตั้งหกสิบสี่ต้นน่ะพรุ่งนี้เราต้องไปเก็บข้าวสาลีนะปีเตอร์
โอเคจัดไปครับผม
ไปเราไปเก็บข้าวสาลีกัน
ก็คือสรุปเก็บวันนี้หรือเก็บพรุ่งนี้
เอา เก็บวันนี้นี่แหละ เอา จะไปแล้วเหรอ
ใครจะไป
เรายังไม่ได้สู้กับมังกรเลย
ไม่ก็ก็เก็บเลยไงเก็บเลย
ข้าวสาลีมันจะหน้าตาเป็นแบบเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบิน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  โอ้โหแล้วบินซะสูงเลย
บินไปไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
โอ้ย
อ่ะ
ปีเตอร์เนี่ยข้าวสาลีมันหน้าตาเป็นแบบนี้นะ
นะ
เนี่ยลองเก็บดูตีมัน เนี่ยไปเก็บมาแล้วก็ไปเก็บมาหกสิบสี่ต้น
อ๋อ หกสิบสี่เหรอ
ใช่ไปแยกกันไปเก็บแล้วมารวมตัวกันที่บ้านนะ
โอเค ครบยัง
อ่ะครบแล้วครบแล้วค่ะ
โอเค
โอเค ต่อไปเราจะมาครับแต่ละวากันทุกคนต่อไปผนึกหิน
บิน
ได้แล้วแต่ละวาของเรา
ไหนไหนไหนมันเป็นไง
ปีเตอร์เย้อยู่นี่เอาไปดูซะ
ไหนอ่ะ
นั่นไง นี่เท
อ๋อ
เทเวลา
เขาควายเหรอ
ต่อไปเราจะไปปลุกบอสลาวากันนะคะทุกคน
อ่ะเอาไป เอาเอาไปดิแต่ละวะโอเคไปเลยลูกพี่
เดี๋ยว
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วแท่นปลุกบอส
เอ้ยหาเจอได้ไงเนี่ยเก่งมากเลยเนี่ยกำลังลงไปหามาแล้วเรามาพร้อมกับไข่มังกรเอ้ยเราสามารถเก็บเครื่องนี้ไปก่อนได้ปะเผื่อแบบอยากกลับบ้านก็กลับเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
เอาแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราก็จะทำการปลุกบอสมังกรลาวาเราต้องขึ้นไปที่แท่นนี้หรือเปล่าเพราะว่ามันเคยอยู่ตรงนี้แต่เราเอากลับบ้านนะตอนตอนนั้นที่เรามามาฆ่ามังกร
แท่นไหนแท่นนี้เหรอนี่เหรอ
ใช่ตอนนั้นเรามาฆ่ามังกรแล้วเราก็มาพร้อมยังปีเตอร์
บุกยัง เอาเลย ลุยลุยลุย
เฮ้ย มาแล้ว
ไหนวะ อ๋อ
มังกรมาแล้ว เฮ้ยระวังนะระวังพ่นไฟใส่
โอ้โหแล้วยิงแบบจึ๋งจึ๋ง บินต้องเจอบินดิ
เฮ้ย
บินต้องเจอบินดิบินต้องเจอบิน บินต้องเจอบิน บินต้องเจอบิน
เออโอ้โหอุ้ย
อุ้ย อุ้ยหมดหลอดเลยทีเดียว
ตาย
คือมันพ่นทีเดียวหมดหลอดเลยเหรอ นี่แหละ นี่เรา
โอ้โห
นี่เรา
จัดการมันเร็ว
นี่เรา
เฮ้ยเก่งจังเลยปีเตอร์
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนนู่น
นี่ไงนี่
นี่ล่ะ เป็นไงยิงไกลๆก็โดน ยิงไกลๆก็โดน
โอ้ขี่หลังมังกร
เอาหาย
เอ้ยอยู่ไหนอะ
นี่นี่นี่
อุ้ยมันลงไปในลาวาก็ได้เหรอ
เอามันค้างเหรออุ้ยหลบก่อน
ไม่ค้างเออเฮ้ยเอ้ยมันกำลังจะพ่นไฟโอ้
นี่ล่ะ โชเซียน
อุ้ยไม่มีธนูอ่ะ ขอธนูอันหนึ่งดิส่งธนูมาให้อันหนึ่ง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอออุ้ยอุ้ย ไหนอะอยู่ไหนอะ
นี่เนี่ยฟันมังกรอยู่ ว้าย ตายอีกแล้ว โอ้ โห รุนแรงมากเลยอ่ะ
อุ้ยลาวา
โอ้ รอดไหมล่ะ
อุ้ย ไปไหนละไปไหนละไปไหนละตามไปยิงแดนลาวา
นี่ไงโอ้โหเต็มหน้าเลย ขอฟันหน่อยขอฟันหน่อยขอฟันหน่อยเอ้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 ย โอ้ โอ้โห ปีกแตกแน่เลยอ่ะ เอาปีกมาไหม เราจะฆ่ามันได้ไหมเนี่ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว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 โอ้ ลอยมาสูงมาก นี่แน่นี่แน่
ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
<laughs> ไม่ตายอีกแล้วอ่ะ เออนี่ไงเออ ไปไหนเจ้ามังกร ไปไหนแล้วอ่ะ
นี่นี่นี่อยู่ในลาวา ตามไปยิง ตามไปยิง ตามไปยิง
สายโหดสายโหด เฮ้ยมังกรมุดดินได้ด้วยเหรอ
เออ ไปไหนละ
เอ้ยอยู่นู่น โอ้จะตายแล้ว มังกรอ่ะ เอ้ยเจอดาบเข้าไปเจอดาบพลังศักดิ์สิทธิ์
นี่เรา นี่เรา
เอ้ย อุ้ยตายแล้ว
<laughs> ไหนอะ
โอ้
ได้อะไร
เก่งมาก เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
ของมันอยู่ในลาวา
อุ้ยได้ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยนี่ไงปึ๊บ
เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อน
กระโดดโรยไปหนึ่งที
โอ้ มาดูเร็วปีเตอร์
นี่ไง
เดี๋ยวทุบไหก่อนทุบนะหนึ่งสองสาม
ปึ๊บ
อุ้ยได้กระดูกมังกร
และไข่เนี่ย
กระดูกมังกรไว้ทำอะไรอ่ะ ไข่นี้น่าจะต้องมาเอาอีกรอบนึงปะ มันบอกว่าเสียงโหวกเวกโวยวายโปรดค้นหาแต่โอลวนอ๋อเราต้องไปทำแต่โอลวนก่อน
แล้วถึงจะมาเป่าไข่ได้เหรอ
ใช่งั้นเดี๋ยว อี พี หน้าเราค่อยมา
โอเค
ฆ่ามังกรโอลวนเนาะ
โอเค
โอเค
จัดไป
อี พี นี้ก็สำเร็จไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อน โอ้ โหตายเลย
โอ้โห
ปิด
โอ้ยมันได้อันนี้เพิ่มชีวิต
ได้เท่าไหร่
เก้าสิบหก
โอ้โห สุดยอดเลย เพราะว่าปีเตอร์เป็นคนฆ่ามังกรไงก็เลยได้ชีวิตเพิ่ม
อ๋อ
เป็นคนล้านอะว่างั้นเหอะ
อ๋อ
<laughs> ล้านมังกรได้ เดี๋ยวเราเอาเครื่องนี้มาตั้ง
กลับเลยปะ
วิกลับได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวลองก่อน เอากลับเอากลับ
วิกลับไม่ได้อ่ะ
เออกลับไม่ได้เราต้องกลับไปที่ไอ้ตรงรูปที่เป็น ไข่บินอะ
โอ้โหไกลเหมือนกันนะนะ
ไป หรือว่าเราจะปิดคลิปเลยก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะ
พูดออกมาพูดช้าๆพูดช้า
อะ เอาเหรอ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับนี่แล้วนี้เพื่อนผมเองครับนี่ พลอยนะครับนี่ฝากกดติดตามช่องนะครับเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ให้นะครับ
เย
เอ้อแล้วเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะทุกคน